ปัจจุบันนี้ทำนาปุ๋ยมีราคาแพงต้องลดต้นทุนการผลิตประหยัดใส่ปุ๋ยสูตรนี้สูตรเดียว ใช้ยันเกลียวเราชาวนาต้นทุนน้อยนะครับทุกวันนี้ต้องใช้แบบนี้สูตรเดียวครั้งเดียว สวัสดีครับพบกับช่อง BanBan OnTour นะครับมาพูดคุยเรื่องข้าวนะครับแล้วก็การใส่ปุ๋ยนะครับ ในนาแห่งนี้นะครับจำนวนห้าไร่นะครับก็ได้ปลูก พืชคลุมดินนะครับตระกูลถั่วนะครับพวกถั่วเขียวแล้วก็ปอเทืองนะครับหลังจากการเก็บเกี่ยวนะครับทำไมถึงใส่ปุ๋ยครั้งเดียวนะครับพี่น้องครับนี่ครับหลังจากการเก็บเกี่ยวแล้วนะครับเรามาปลูกพืชคลุมดินนะครับเพื่อที่จะให้ดินมีแร่ธาตุนะครับแล้วก็มีประโยชน์มากขึ้นนะครับไม่ให้ดินเสียหายนี่ครับใบข้าวนะครับเขียวอย่างนี้นะครับไม่จำเป็นต้องใส่ปุ๋ยหลายครั้งนะครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ
นาตรงนี้จะใส่ปุ๋ยรับท้องรับรวงสูตรเดียวครั้งเดียว ก็จะใส่ครั้งเดียวเนาะเพราะว่าหนึ่งนะครับเราใช้พวกปุ๋ยอินทรีย์มาช่วยปุ๋ยอินทรีย์ในที่นี้คือเป็นปุ๋ยพืชสดนะครับเวลาเราเก็บเกี่ยวข้าวแล้วนะครับเราก็ปลูกพืชคลุมดินตระกูลถั่วหรือถั่วเขียวนะครับหรือปอเทืองนะครับแล้วก็พอ อายุได้สักพักนะครับเราก็ไถกลบ ดินไปนะครับเพื่อให้มันย่อยสลายเวลาเรา เพาะปลูกข้าวหว่านข้าวนะครับ เวลาข้าวงอกมานะครับเราไม่จำเป็นต้องใส่ปุ๋ยหลายครั้งนะครับเราใช้ครั้งเดียวนะเพื่อประหยัดต้นทุนการผลิตการใส่ปุ๋ยนะครับเป็นจำนวนมากนะครับทุกปัจจุบันนี้นะครับรัฐบาลก็จะมีการโครงการปุ๋ยคนละครึ่งสนับสนุนให้เราใส่ปุ๋ยเพื่อลดต้นทุนการผลิตนะครับพี่น้องครับแต่โครงการปุ๋ยคนละครึ่งนะครับก็ถูกชะลอไปก่อนนะครับยังไม่ใช้ฤดูกาลนี้นะครับ นะครับถ้าเราใส่ปุ๋ยเยอะๆนะครับก็ทำให้ดินเสื่อมสภาพนะครับไม่ได้ประโยชน์มากนะครับเราหันมาประหยัดต้นทุนในการผลิตก็คือ การสร้างแร่ธาตุให้ดินการปลูกพืชคลุมดินหลังจากการเก็บเกี่ยวนะครับการใส่ปุ๋ยปริมาณมากยังทำให้นะครับดินเสื่อมนะพี่น้องครับหน้าดินแน่นนะครับไม่เป็นดินร่วนนะครับต้นข้าวเป็นโรค เน่าใบเน่านะครับเม็ดข้าวลีบนะครับนี่นะครับปัญหาตามมาถ้าเราใส่ปุ๋ยเยอะด่างดำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเรา ใส่ปุ๋ยที่มีไนโตรเจนมาก ข้าวใบเขียวหนานะครับ เป็นแหล่งที่อาศัยของเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลนะครับเพราะฉะนั้นการใส่ปุ๋ยนาข้าวครั้งเดียวจะใช้ปุ๋ยอินทรีย์มาช่วยปรับปรุงนะครับดินที่เสื่อมนะครับเพราะปุ๋ยอินทรีย์นะครับใช้ระยะเวลาสะสมนานนะครับแต่ว่าการละลายนะครับการชะล้างเนี่ยช้ากว่าปุ๋ยเคมีครับพี่น้องครับจะสะสมในดินนะครับได้มากกว่านะครับแต่เราต้องใช้ระยะเวลานานนะครับพี่น้องครับลักษณะข้าวที่มีสีเขียวนี้นะครับเป็น งามจากปุ๋ยอินทรีย์นะครับเป็นปุ๋ยพืชสดนะครับที่เราปลูกพืชคลุมดินไว้แล้วก็ไถกลบนะครับนี่นะครับตั้งแต่เรา หว่านข้าวมานะครับข้าวหอมมะลินะครับหนึ่งร้อยห้านะครับเป็นข้าวไวต่อช่วงแสงครับพี่น้องครับอายุการเก็บเกี่ยวนะครับก็ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบวันนะครับ ข้าวหอมมะลิหนึ่งร้อยห้านะครับเป็นข้าวหนักนะครับก็ช่วงในการหว่านปุ๋ยนะครับก็ อายุข้าวก็ประมาณเจ็ดสิบวันครับพี่น้องครับก็ถ้าไล่แล้วนะครับตั้งแต่หว่านข้าวมานะครับระยะเวลาในการใส่ปุ๋ยครับตรงนี้ก็เดือนสิงหาแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับจะหว่านปุ๋ยนะครับในกลางเดือนสิงหานะครับเพราะฉะนั้นหว่านครั้งเดียวสูตรเดียวนะครับได้ผลครับพี่น้องครับเราเป็นนาดินทรายนะครับข้าวหอมมะลิหนึ่งร้อยห้านะครับตรงนี้นะครับเป็นสูตรสิบหก สิบหก แปดครับ พื้นที่นานะครับห้าไร่นะครับใช้ปุ๋ยนะครับยี่สิบห้ากิโลกรัมต่อไร่ครับพี่น้องครับ ยี่ห้ออะไรก็ได้ครับพี่น้องครับแล้วแต่พี่น้องก็จะเลือกใช้นะครับเพราะว่านาดินทรายนะครับก็จะเหมาะที่สุดคือสูตรสิบหก สิบหก แปดครับใช้ครั้งเดียวครอบคลุมยันเกี่ยวข้าวเลยครับพี่น้องครับ ปุ๋ยสูตรสิบหก สิบหก แปดนะครับธาตุอาหารจะเป็นไนโตรเจนนะครับนะครับประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ฟอสฟอรัสนะครับที่เป็นประโยชน์นะครับไป สิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับพี่น้องครับโพแทสเซียมที่ละลายน้ำก็ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ ครับก็เหมาะกับดินทรายนะครับธาตุอาหารรองนะครับกำมะถันมีอยู่ เก้าเปอร์เซ็นต์ ครับพี่น้องครับตัวนี้นะครับ นิยมใช้นาข้าวที่เป็นดินทรายนะครับก็ใช้ได้ผลนะครับในการใส่ปุ๋ยนะครับพี่น้องนะครับก็คอมเมนต์คุยรายละเอียดนะครับข้อมูลกันได้นะครับก็แลกเปลี่ยนความรู้นะครับแลกเปลี่ยนการทำนานะครับคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับพี่น้องครับการทำนาในปัจจุบันครับพี่น้องครับ ต้องใช้ต้นทุนนะครับเพิ่มสูงขึ้นนะครับตั้งแต่ค่าไถนะครับต้องไถสองรอบนะครับพี่น้องครับ ค่าพันธุ์ข้าวนะครับอย่างน้อยนะครับกิโลกรัมก็สามสิบบาทแล้วนะครับค่าพันธุ์ข้าวนะครับค่าปุ๋ยนะครับปัจจุบันก็ราคาแปดร้อย เก้าร้อยถึงหลักพันนะครับแล้วแต่ยี่ห้อนะครับแล้วแต่สูตรปุ๋ยครับพี่น้องครับไม่รวมค่าเก็บเกี่ยวอีกครับพี่น้องครับการลงทุนของพี่น้องเกษตรกรครับ แต่ละปีไม่ต่ำกว่า สี่ถึงห้าพัน ต่อไร่ครับพี่น้องครับ ปัจจุบันนะครับตลาดข้าวของเรากว้างแต่ทำไมไม่ได้ราคาครับพี่น้องครับทำนาปีปีละครั้งนะครับเวลาพี่น้องเกษตรกรนะครับขายข้าวนะครับ ต้องไปนำจ่ายหนี้ธกสหนี้ธนาคารต่างๆนะครับบางท่านนะครับบางคนครับขายข้าวแล้วแต่ไม่มีข้าวจะกินต้องเอาข้าวขายกลับไปซื้อข้าวครับพี่น้องครับณปัจจุบันนี้นะครับ ปีนี้นะครับปีเพาะปลูก สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกแปด หวังว่าราคาข้าวเปลือกมีราคาที่สูงขึ้นครับพี่น้องครับฝากไปถึงรัฐบาลนะครับไปหาตลาดนะครับหาพื้นที่ขายให้ได้ราคานะครับพี่น้องครับ เพื่อให้เกษตรกรพี่น้องชาวนาทุกท่านนะครับขายข้าวได้ราคาดีๆนะครับ เพราะพี่น้องชาวนาทุกท่านนะครับไม่มีรายรับครับมีแต่รายจ่ายนะครับ ผมขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านทั่วประเทศไทยนะครับ สู้ๆไปด้วยกันครับพี่น้องครับ รับชมคลิปนี้แล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง BanBan OnTour ด้วยครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ